สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีของเล่นให้เด็กๆเล่นกันนะคะ ชื่อแอนิมอลไข่ระเบิดนะคะ
นี่ที่แตกออกมามันจะเป็นสัตว์อะไร
อ่า แล้วก็จะมาดู
สัตว์อันนี้นะคะ
เราก็จะโยนไข่ลงพื้นอ่าขั้นตอน
แล้วมันก็จะแตก
แตกแล้วก็จะมาทายดูใช่ไหมคะว่าเป็นสัตว์อะไร
ใช่อย่างที่ว่ามันเป็นตัวนี้
อ่า เป็นกลุ่มประเภทไหน มีทั้งหมด
หกใบ
อ่า เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะคะ โอ้โอ้เบาเบาเบาๆอ่ามีไข่ทั้งหมดกี่ใบเอ่ย
แม่มีลูกหนึ่งแตกแม่มีลูกหนึ่งแตก
อ้าว มันออกมาแล้วเหรอ โอ้ยมันคลอดก่อนกำหนด มีทั้งหมดกี่ใบ
มี หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอเค ไข่มีทั้งหมดหกฟองแรงๆลงไปเลย ว้าย
อู้
โยนแรงเกิน
เย้
แรงเกินไป เอาเอาตัวที่หนึ่งเอามาวางไว้ก่อน
จะได้อะไร
ได้อะไร ปลา มันเป็นปลา
เย้
เอ้ยใบ
ลูกที่สอง
อ่า ลูกที่สอง โอ้
โอ้ยเปียแพนกี้แพนกี้
โอ้นกเพนกวินนะคะอ่า
ลูกที่แช่
โยนเบาๆก็ได้มันก็แตกลูก อีใบที่สามว้าว
เสือ
เฮ้ย ให้พี่บาดูหน่อยค่ะ
อะไรอ่ะตัวอะไร
เฮ้ย
ไหน
มะนาว
มานะเอ้ยไม่ใช่
แมวน้ำหรือเปล่า
แมวน้ำ
เย้
อ่า
พี่สาว
ลูกที่สี่ค่ะ ว้าวเป็นตัวอะไร
เอามา
ปลากระเบน
อะไรอ่ะ
อันที่ห้าแล้วลูก ปลาหมึกเอาใส่มือให้พี่ปะปลาหมึกอ่าลูกสุดท้ายแล้วค่ะ ว้าว ปลาเหมือนกันใช่ไหม
เย้แม่คะแม่คะแม่ทำไมมีแต่ได้ไอ้พวกนี้ทำไมอยากได้ไอ้พวกนี้
เฮ้ยเราเราเราได้สัตว์
สัตว์น้ำ
เซตสัตว์น้ำเออเซตสัตว์น้ำอ่ะอ่ะของเล่นของเล่นชุดนี้ก็จะเป็นเซตสัตว์น้ำนะคะสำหรับแอนิมอลไข่ระเบิด
มีหก
มีหกตัวใช่ไหมคะ
ตัว ใช่ไม่ใช่มีหกไข่
อ่าสำหรับ อ่า มีหกไข่แล้วออกมาเป็นหกตัว โอเคสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ เด็กๆ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย